สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล Crazy Super League ครั้งที่ 1 รอบชิงชนะเลิศนะครับ การพบกันระหว่างท่านบิลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนจอร์จนะครับในเลกที่ 2 นะครับผมก็เป็นการเล่นกันเพราะว่าเลกแรกนะครับก็ไปเสมอกันนะครับ3-3 สุดมันเลยเดียว มาดูกันต่อเลยทีเดียวในเลกที่ 2 ตัดสินนะครับดีกาชี้ชะตากันเลยทีเดียวนะครับว่าใครจะได้แชมป์ในครั้งนี้นะครับผมเกมเริ่มเล่นมาแล้วนะครับจอร์จอยู่ในชุดสีแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนบิลอยู่ในชุดของเซเรโซโอซาก้านะครับขาวล้วนนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมมาดูเกมกันเลยทีเดียวนะครับตัดสินกันเลยครับจังหวะนี้จอร์จบุกมาโอ้โหปัดมือเดียวครับเกือบไปครับโอ้โหทักทายก่อนเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยครับโอ้โหบุกกันอย่างเมามันกันเลยทีเดียวนะครับเอาเล่นสั้นนะครับจอร์จแมนยูเล่นสั้นนะครับโอ้โดนบิลตัดไว้ได้นะครับจังหวะนี้ครับเอาจะโต้กลับแล้วนะครับจะโต้กลับแล้วโอ้โหหลุดเดี่ยวมาหรือไม่ครับจังหวะนี้กระชากเลี้ยงไปชนตัว stopper ตัวสไตล์พอดีนะครับผมโอ้โหมงชงไปก่อนนะครับท่านบิลนะครับบิลมงชงไปให้ผู้รักษาประตูนะครับโยนสาดไปทางขวาครับเอานะครับบิลยังได้บอลอยู่นะครับเอาละครับบิล พาบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้แทงทะลุมาแล้วจังหวะนี้หลุดมาหรือไม่ตัดคัดไปเข้ามาแล้วก็ยิงเอาโมงเข้าไปครับกู ซูทู โอ้โห โอ้โหนำเลยนะครับผมตอนนี้นะครับเอาท่านบิลนะครับเล่นในบ้านนะอันนี้เป็นเล่นในบ้านนะครับผม ท่านบิลนะจังหวะนี้ครับผมเอาเป็นจังหวะต้องทวงคืนแล้วครับท่านจอร์จนะฮะ เอาครับเป็นจังหวะบุกของบิลอีกแล้วครับมาทางฝั่งซ้ายครับแทงทะลุมาเลยครับใช้ sprint ครับความเร็วแต่ตัวสุดท้ายของจอร์จยังตัดไว้ได้ครับเอาเสริมกันแทงทะลุยาวมาเลยครับ one two ครับจังหวะนี้กระดกมาหลุดเดียวจังหวะนี้ยิงกู ตีเสมออย่างทันควันครับโอ้มันกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนัดนี้นะฮะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับที่แบบว่าคู่ขี้สูสีดูดีกันมากๆเลยครับโอ้โหฝีมือนี่ระดับพักกรานกันเลยทีเดียวนะครับผมเอาครับเป็นจังหวะบุกของจอร์จบ้างครับท่านจอร์จครับแทงทะลุไม่ทะลุนะครับจังหวะนี้เอาครับบิล ตัดมาได้หรือไม่ครับโอ้ยังตันบอลมาได้ครับ กระดกยาวมาเลยครับตัดแผงหลังครับแต่ก็ไม่ผ่านแผงหลังของบิลนะครับผมเอาครับบิลเติมมาแล้วครับแทงไปข้างหน้าครับยังดักบอลไว้ได้ครับจอร์จแทงคืนหลังไปก่อนเอาครับจอร์จตบเข้ามานะครับครับออกมาทางขวาครับเอาครับเล่นบอลจังหวะเดียวครับ ต่อบอลกันอย่างสวยงามจังหวะนี้ พยายามเล่นบอลต่อไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับโอ้โหแต่จังหวะสุดท้ายยังโดนตัดไว้ได้ครับเอาครับ ตัดบอลไว้ได้แล้วครับบิวตัดบอลไว้ได้ครับโอ้โหแทงทะลุมาหรือไม่หลุดครับตัวสุดท้ายยังอ่านทางบอลไว้ดีครับสำหรับจอร์จครับเอาครับแทงขึ้นหน้ามาครับเล่น one two ครับจังหวะนี้ จะวางหลังลายไปครับแต่ติด แนวรับครับ เอาครับโตกันอย่างเมามันเลยครับจังหวะนี้ ผ่าบอลมาแล้วแล้วก็ยิงครับโอ้โหกู ซูทู โอ้โห ยิงนำเป็น1ประตู2ประตูต่อ1ไปแล้วนะครับผมนั่นบิลนะครับโอ้บิลเซเรโซนะครับโอ้โห เอาครับ เกมยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ ตัดบอลไปได้ครับจอร์จแต่เป็นการครอบครองบอลของ ทางด้านบิลเอาครับบิล ถลำไปหน่อยครับจังหวะนี้ครับเป็นการต่อบอลของ จอร์จแล้วเอาครับจอร์จจะเล่น one two หรือไม่จอร์จกระดกข้ามมาครับแต่ยังมงตัดไว้ได้ครับคืนหลังให้ผู้รักษาประตูได้ทันนะ แล้วก็วางบอลยาวไปเลยครับโอ้โหจบครึ่งเวลาแรกนะครับผมบิลก็นำท่านบิลก็นำไปอยู่2ประตูต่อ1นะครับผมท่านจอร์จก็ต้องเร่งครับเร่งเครื่องในครึ่งเวลาหลังครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดฮะ จังหวะนี้ครับครับจอร์จตัดมาได้ จอร์จ เอาครับเล่นคืนมา one two ตักข้ามมาหลุดมาอีกแล้วครับจังหวะนี้หลุด ยังโฉบมาได้ครับบิลครับแผงหลังตัวสุดท้ายของบิลตัดบอลไว้ได้ครับเอายังโดนบล็อกครับเอายังเก็บบอลไว้ได้ครับเติมเกมกันมาแล้วครับท่านบิล พยายามเล่นกัน one two ครับเคลื่อนที่ครับ pass and move ครับจังหวะสุดท้ายยังโดนจอร์จตัดไปได้ครับ เอาครับพลิกบอลพลิกบอลได้หรือไม่ครับจังหวะนี้ต้องคืนหลังให้ผู้รักษาประตูกันครับจังหวะนี้ วางบอลยาวขึ้นไปครับ เอาครับมงชงมา จังหวะนี้ฮะโอ้โห ออกมาทางซ้ายแล้วครับแล้วก็โยนครอสมาได้ไหมไม่ได้ครับบิลครับ เอาเป็นลูกทุ่มของ บิล เซเลโซครับบิลเซเลโซ คืนมายังติดบล็อกครับเก็บบอลไว้ได้ครับจอร์จเก็บบอลจะโต้หรือไม่พลิกไม่ได้ครับโดนตัดไปก่อน เอาจังหวะนี้พลิกบอลมาได้ครับโอ้โหพลิกบอลมาอย่างสวยงามแล้วก็จะได้จังหวะยิงโอ้โห super save ครับจังหวะนี้ โอ้โห สุดยอดครับ super save กันเลยทีเดียวนะครับเกือบโดนฝังไปแล้วนะฮะ จอร์จนะครับยังพลิกบอลมาได้เอาครับจะได้โต้คืนไหมแต่ตอกส้นลูกนี้ไม่แม่นจังหวะนี้ ยังไม่ผ่านแนวรับของเซเรโซนะครับ ครับแมนยูของจอร์จครับเอาโดนโต้แล้วโดนสกัดอ่านทางบอลไม่ได้ครับสกัดหนักกันเลยทีเดียว จังหวะนี้ใช้วิธีการ one two หรือไม่ครับ ตักบอลข้ามมาหลุดไหมจังหวะนี้หลุดเข้าไปยิงครับโก ตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โหจอร์จครับ น่าเหลือเชื่อครับผม unbelievable ครับ โอ้โหสูสีกันมากๆครับคู่ชิงคู่นี้ฮะโอ้โห เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ เมามันกันเลยนี่ครับชีสตาครับวางบอลยาวมาครับจังหวะนี้เอาหลุดไปแล้วก็ยิงครับโก โอ้โหกลับมานำอีกครั้งครับอย่างรวดเร็วครับคุณบิวครับโอ้โหใช้จังหวะฉวยโอกาสนะครับในการวางหลังลายมาครับให้กับเฟอร์ให้กับเจมี่วาร์ดี้เนาะเจมี่วาร์ดี้นะครับโอ้เก็บบอลนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปกระซวกเข้าไปครับ โอ้โหกลุ่มความได้เปรียบอีกครั้งนะครับ จังหวะนี้ครับจอร์จต้อง ทวงคืนให้ได้ครับถ้ายิงทวงคืนได้ก็ยังจะเสมอกันอยู่นะครับผม เพราะว่านัดเล็กแรกนี่ก็เสมอกันมา 3-3 นะครับโอ้โหกินกันไม่ลงกันจริงๆนะครับโอ้โหคู่นี้สูสีกันมากครับฝีมือนี่สุดยอดเลยฮะ เอาจังหวะนี้ วางบอลจะใช้วิธีการฉวยโอกาสวางบอลลึกครับ ยังตัดบอลไว้ได้ครับแนวรับของจอร์จฮะ จังหวะนี้ครับต้องเล่นเร็วแล้วครับในช่วงท้ายเกมครับจังหวะนี้ต้องโต้เร็วแล้วครับเล่นบอลจังหวะเดียวครับแต่ไม่ผ่านแนวรับของบิลครับ โอ้โหเอาครับบิลจะใช้โอกาสโต้กลับไปแต่ยังโดนตัดบอลไว้ได้อ้าวจุลูกนี้ฟาวนะครับ นั่นบิล ได้ลูกนี้ได้ฟาวนะครับ ลูกฟรีคิก เอาครับจะตั้งเตะเข้าไปนะครับ มีการแก้เกมกันเล็กน้อยนะครับผม ในส่วนของแท็กติกนะมีการเปลี่ยนนากามูระลงมา เอาครับ มีการเปลี่ยนแท็กติกกันเล็กน้อยนะครับผม เอาครับมาแล้วครับผม ครับจะตั้งเตะขึ้นมาครับจังหวะนี้แทงมาครับ โดนสกัดไปได้ครับจอร์จจะโต้กลับหรือไม่มาเป็นแผงแล้วครับจอร์จมาเป็นแผงแล้วโอ้โหจะหลุดหรือไม่ครับวันทูเข้าไปตักข้าม อ่านทางบอลไว้ได้ครับบิวครับแนวรับของบิวยังอ่านทางบอลของจอร์จไว้ได้ครับจังหวะนี้ครับพยายาม แทงขึ้นหน้าไปครับจะใช้จังหวะวันทูหรือไม่ครับโอ้โหหลุดมาแล้วครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับบิวแล้วก็ยิงโอ้โหเซฟไว้ได้อีกแล้วครับ โอ้ผู้รักษาประตูก็เหนียวเหมือนกันนะช่วยชีวิต ไว้ได้หลายจังหวะทีเดียวครับเจ้า super save เหมือนกันนะครับจอร์จนะครับเราก็เตะมุมของบิวแล้วมงโอ้โห ตัวเสาแรกนะครับผู้รักษาแนวรับเสาแรกก็ยังบล็อกไว้ได้ครับจังหวะนี้โอ้โหโดนโถมบุกหนักเลยเดียวแล้วก็ยิงไกลครับโอ้โหเซฟไปได้ต้องรีบเล่นแล้วครับรีบวางบอลยาวขึ้นไปโอ้ จบเกมครับโอ้ สุดยอดครับ โอ้บรรยากาศครับได้แชมป์ครับโอ้หลังเกมครับโอ้โหอึ้งไปหมดแล้วครับโอ้โหเฮโลกันเต็มที่เลยครับตอนนี้ครับโอ้โหได้แชมป์ไปแล้วครับสำหรับท่านบิลนะครับเซเรโซนะครับสุดยอดเลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาล Crazy Super League ครั้งที่1ครับโอ้ฉลองชัยได้แชมป์กันไปเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับฤดูกาลนี้สุดยอดเลยทีเดียว